อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ยังร้อนแล้วเราก็ตามต่อกับมิวสิกวิดีโอเที่ยวไทยมีเฮของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่มีคุณเก่งทัชยะ มีคุณฟิล์มบงกฎเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีตัวละครในวรรณกรรมของที่ถือว่าเป็นสมบัติของชาติในนั้นด้วย MV นี้กำกับโดยคุณออสบัณฑิต นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย แล้วก็ถูกร้องเรียนผ่านทางอดีตศิลปินกองการสังคีตกรมศิลปากรของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ถึงความเหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุดคุณเก่งทัชยะก็โพสต์ภาพตัวเองยืนหน้ากระจก แล้วก็มีเทปกาวปิดปากเป็นรูปกากบาทนะครับ แล้วก็มีบางข้อความที่ไปพูดถึงเรื่องนี้ ขณะเดียวกันเว็บ change.org ก็โพสต์ภาพแคมเปญรณรงค์ให้คนมาลงชื่อไม่เห็นด้วยที่มีคนมาคัดค้านมิวสิกวิดีโอนี้ ตั้งเป้าให้ได้ 35,000 ชื่อ แล้วไปตรวจสอบล่าสุด 11 นาฬิกาที่ผ่านมาคนลงประมาณ 30,000 ชื่อ และนี่คือโพสต์ของคุณเก่งนะฮะ
คุณเก่งเนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่าเหงื่อกับน้ำลายเนี่ยมันเหมือนกัน แต่ว่าวิธีจะให้มันออกมาเนี่ยมันต่างกัน ก็เป็นภาพคุณเก่งใส่ ชุดนะฮะที่เป็นรูปทศกัณฐ์แล้วก็มีตัวของแล็กซีเนี่ยปิดที่ปากเอาไว้
ครับ
คือประเด็นนี้นะฮะทางฝั่งของคุณลัดดาที่ออกมาค้านเนี่ยเขามองว่าตัวทศกัณฐ์เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์แล้วก็ชุดที่ใช้ก็เป็นชุดโขนโขนถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูง ถ้ามาทำอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปหยอดขนมครกไปขึ้นรถไปเล่นต่างๆเนี่ยมันดูไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ครับ
อีกมุมหนึ่งมุมที่เขาที่เป็นคนทำเขาก็มองว่าจริง ๆ แล้วศิลปะต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเกินเลยจนเกินไป มันสามารถที่จะปรับปรุงหรือว่า
ครับ
adapt ให้มันเข้ากันได้ ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเรียนรู้มันก็คล้ายๆ กับเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย แต่ว่า มันก็เป็นการให้คนเนี่ยเรียนรู้แบบสอดแทรกเข้าไป ไม่ใช่แบบมาเรียนรู้เพียวๆเลย
ครับ
100%
ต้องยอมรับว่าประเด็นข่าวนี้เป็นมากกว่าเรื่องของมิวสิกวิดีโอแล้วก็คนคัดค้านนะครับ
ครับ
ก็ไปเชื่อมโยงกับประเด็นเก่าก่อนหน้านี้ด้วย เวลาที่จะไปทำอะไรแล้วไปแตะกับเอกลักษณ์หรือว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมครับ